เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ครับเป็นปัญหาที่ผมว่ายังไม่เกิดขึ้นที่เมืองไทยนะแต่เกิดขึ้นแล้วที่เกาหลีใต้แล้วก็หลายประเทศครับล่าสุดทาง สตาร์บัคส์ ครับออกมายืนกรานขอสั่งห้ามไม่ให้ ลูกค้านะครับนำ แล็ปท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์พกพาขนาดใหญ่รวมไปถึง คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยแบบสำนักงานเนี่ยเข้าไปใช้อ่ะมาฟังรายละเอียดกันนิดนึงแล้วกันว่ามันก็เกิดขึ้นว่าทาง สตาร์บัคส์ เนี่ยเขาออกมา ประกาศนะเนื่องจากว่ามันมีเทรนด์การทำงาน ที่ไหนก็ได้นะแล้วคนก็เริ่มเข้ามายึดครองพื้นที่ของร้าน สตาร์บัคส์ ในการทำงานโดยใช้ร้านเนี่ยเป็นเหมือน ออฟฟิศขนาดย่อมนะเพราะว่าพกพามาทั้งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะปรินเตอร์ปลั๊กพ่วงฉากกั้นแล้วก็เข้ามาใช้นะบางสาขานี่กลายเป็นออฟฟิศชั่วคราวกันกันเลยทีเดียวแน่นอนเพราะว่าทาง สตาร์บัคส์ เนี่ยในช่วงต้นเนี่ยเขาบอกเลยครับว่า เขาอยากให้คนมานั่งนานๆนั่งได้เลยไม่ว่านะจะใช้ไฟเสียบปลั๊กอะไรได้หมดนะแต่ว่า มันก็เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆไงจนตอนนี้มีมาตรการที่เกิดขึ้น จากสามเหตุผลหลักครับเรื่องแรกก็คือรักษาบรรยากาศในร้านครับไม่ใช่ว่าเดินเข้ามาในร้านแล้วตกกระจายนะกลายเป็นที่ทำงานไปนะสองก็คือป้องกันปัญหาทางธุรกิจครับเพราะว่าถ้า ผู้ใช้งานเนี่ยมาใช้งานแล้วก็เสียบปลั๊กต่างๆแล้วก็เปิดเครื่องแบบนี้เกินหนึ่งชั่วโมงสี่สิบสองนาทีนะก็จะทำให้ร้านเริ่มขาดทุนจากค่าไฟนั่นเองนะแล้วก็เสียโอกาสในการขายให้กับลูกค้า รายใหม่ๆด้วยเพราะว่าลูกค้าคนเก่าก็นั่งแช่ไม่ซื้อเพิ่มแถมใช้ไฟอย่างเดียวด้วยนะมันก็เหมือนเป็นการไล่ลูกค้าทางอ้อมอย่างที่สามก็คือเพื่อสร้างพื้นที่ให้เท่าเทียมครับในร้านเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับทุกคนครับเขาก็เลยมองว่าประเด็นของร้านกาแฟเนี่ยโอเคคุณจะใช้พบปะพูดคุยประชุมโอเคไม่มีปัญหาแต่ สตาร์บัคส์ เนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เป็นเอ่อเรียกว่าสำนักงานของใครแล้วกันนะก็เลยต้องบอกว่า ตอนนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกกฎให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ในหลายๆประเทศก็มีการออกกฎที่ค่อนข้างชัดเจน มากขึ้นเรื่อยๆครับอย่างเช่นที่สหรัฐอเมริกานะครับ สตาร์บัคส์ เนี่ยเคยมีนโยบายครับเปิดกว้างเลยคุณจะเข้ามานั่งคุณจะเข้ามาใช้ห้องน้ำเนี่ยไม่ซื้อของก็ไม่ว่าครับแต่ว่ามันเกิดความวุ่นวายมากจนยกเลิกแล้วในปีนี้นะปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยคือคุณต้องซื้อเครื่องดื่มหรืออาหารหรือว่าของนะไม่งั้นคุณก็จะมานั่งหรือว่าใช้ห้องห้องน้ำไม่ได้นะในญี่ปุ่นเอง สตาร์บัคส์ ในญี่ปุ่นนะก็ ไม่ได้มีนโยบายครับว่าห้ามใช้คอมพิวเตอร์อย่างชัดเจนครับแต่ก็เคยมีกิจกรรมพิเศษเพื่อขอร้องขอความร่วมมือกับลูกค้าครับว่าช่วยงดใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตต่างๆนะรวมไปถึงแล็ปท็อปเพื่อส่งเสริมให้ลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับประเทศไทยเองไม่ได้มีข้อห้ามที่ชัดเจนครับสำหรับการใช้คอมพิวเตอร์ครับเครื่องพิมพ์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆหรือการจำกัดเวลาในการนั่งแช่นะอันนี้ไม่มีนะแต่ก็มีดราม่ามาโดยตลอดนะว่าเอ๊ะแล้วคนที่เขาเข้าไปแล้วเขาอยากใช้เนี่ย เอ่อเพื่อนนั่งเนี่ยเจอคนที่มานั่งติวนั่งสอนแล้วก็ไม่ไม่แยแสไม่แคร์คนที่มาที่หลังเลยอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นมารยาทที่ถูกต้องหรือเปล่านะอันนี้ก็ว่ากันไปนะใครเคยเข้า สตาร์บัค แล้วรู้สึกว่า ว่าเอ่อมาเสียตังค์แต่ไม่ได้นั่งส่วนคนนั่งแช่เขาก็ไม่ค่อยแคร์เราบางทีมันก็รู้สึก ตะขิดตะขวงใจนะผมว่าเอาแต่พอดีนะทำแต่พอดีนะเอ่อดูแลเอ่อคนอื่นแล้วก็ใช้ อย่างเหมาะสมนะผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมมากกว่านะครับใครคิดเห็นยังไงบ้างกับการใช้ Starbucks นะแต่ว่าวันนี้ผมว่า Starbucks ก็หลวมมากขึ้นเนาะคนเริ่มรู้สึกว่ากาแฟแพงอ่ะกินที่อื่นก็ได้นะแล้วก็มีที่อื่นให้นั่งเยอะแยะเลยเนาะใครคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมอาจจะ energy ต่ำหน่อยนะก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกัน แล้วก็ถ้าเกิดชื่นชอบมากๆฝากคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจมากขึ้นไปอีกก็สามารถกดปุ่มจอยรวมไปถึงสนับสนุนสินค้าผ่านทางช่องเอ่อ Shopee ของเราที่ติดลิงก์ไว้ด้านล่างได้นะครับ โอเคมาถึงช่วงสุดท้ายครับ
สเปรย์แอลกอฮอล์คุโมะปกป้องมั่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมนะครับมักจะพกรุ่นนี้ครับ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร ไว้เวลาพกพาขึ้นเครื่องครับก่อนทานอาหารผมก็จะพ่นที่มือแบบนี้จะได้มั่นใจว่ามือสะอาดพร้อมที่จะหยิบอาหารเข้าปากได้ครับและที่สำคัญครับรุ่นใหม่ของเราสามารถที่จะคงคุณภาพได้นานสูงสุดถึง หก ปีจะได้มั่นใจว่ายังคงคุณภาพเหมือนเดิมตลอดการใช้งานครับสนใจสามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับ